เฮ้ยทำไมเราโดน เอ ดี ปิดวะ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะโดนไม่ได้
Where was the defense?
<laughs> โดนไม่ได้
Somebody hit the snooze button.
แต่แบรดลีย์บิลเนี่ยน่าสนใจนะเว้ยสำหรับคน
A double step back to create space.
ที่เล่นไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งอ่ะคือกด skill ไม่ค่อยเก่งอ่ะแบ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
รดลีย์บิลมันจะตอบโจทย์เว้ยเล่นกับสกรีน นะ มันจะโหดเลยฮะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ แรกอันนี้มาเล่นนะครับเนี่ย อาร์ ห้า นะเนี่ยกล่องม่วงเนี่ยฮะกล่องม่วงนะครับ อาร์ ห้า นี่ฮะเลือกได้เลยอ่ะแบรดลีย์บิลใช่ไหมเลือกไปฮะแบรดลีย์บิลมา อาร์ ห้า เนี่ยไม่ต้องอัพ skill ด้วยฮะ อันนี้โอเคอ่ะได้ละได้ละ ไปฮะเอาลุย โลเปสชื่อเคอรี่ฮะแต่เล่นโลเปสเคอรี่ร่างผู้อาวุโสโตไวเลยกันตัวเบลอเลย
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
ข้างเราสามกาดเหรอวะเพิ่งเห็น
The offense is moving.
<laughs> ไอ้ข้างนู้นมันเอาโลเปสมาด้วยตัวเบล
What a quick crossover took the defender's
อเลยแล้วจังหวะนี้ขึ้น dunk ไปโอ้โหแล้ว โดนเลยฮะระวัง
score of the game.
steal ฮะ มันเคาะทีเดียวล้มเลย เจอสามการหน่อย
Great pass.
น้องๆก็น้องๆเหอะไม่มีคำว่าอ่อนให้ฮะแล้วจังหวะเอาแล้ว
He steps back to create space.
ปึ๊บ หลอกหลอกหลอกไอ้นี่มันมี skill อะไรบ้างวะเคาะซ้าย ขวาอ๋อ
Nice pick and roll.
back step เคาะได้ นี่ฮะซับโคตร เท่โคตรอันตรายฮะ
Drive shot for the score.
จังหวะ back step ทำได้ดีนะ ทำได้ทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ <laughs> สู้ได้อย่าไปยอมแบงค์อย่าไปยอมเราอย่าไปอ่อยให้น้องๆเออเลยเบาแล้วค้ำขาโลเปสโอ้โหแล้วลูก้าเมจิกฮะ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
จังหวะนี้ฮะ เราได้ไป back step shoot ป๊าบ แล้วหลอกส่งลูก้าไปตรงนี้ลูก้าแล้วลู
Great pass.
ก้าได้เข้าไปด้านในแล้วห่วง
He makes the pass after faking the shot.
สั่น ไปดิอ้าวไม่มี dunk เหรอวะ
Good ball movement makes scoring easy.
ดู buff ซ้ายบนเดี๋ยวเต็มหัวเลย
That was a successful pick and roll right there.
เจอ แบรดลีย์บิลไปฮะยังไง ยังไง แบรดลีย์บิลเจอแบรดลีย์บิลด้วยฝ่ายตรงข้ามโอ้โห แล้วมัน alley-oop อัดหน้า
Brook Lopez hits the shot for two points.
เลย โอ้โห จังหวะนี้ยังไงฮะลูก้า โดนข้ามหัวเลยโลเปสโลโลเปสบอกว่าเอ้ามีคนประกบอยู่ด้วยเหรอไม่เห็น ลิลาด อาร์ ห้า มันเล่นยากอะเดี๋ยมัน มันยิงไม่สุดเลี้ยงไม่สุดอะมันต้อง อาร์ หก ฮะ อาร์ ห้า มันยิงโล่งไม่ค่อยลง ด้วยฮะ
Great pass.
โดนไม่ได้ลูก้าเมจิกฮะ
That shot was off the mark.
แตก
Brook Lopez grabs the rebound.
เอ้ ยแบงค์ ลืมอัพ skill มาเนี่ย แบงค์ไม่มันไม่มี buff หรือยังไงฮะลืมอัพ skill หรือเปล่าเนี่ย เออ
Took the contact, but still made the basket.
โอเค โมเดเลตก็ลง ร้องไห้เลย จูฮอลิเดย์ บัฟปลอมฮะ
He fakes the shot and passes.
อู้โคตรเท่ช็อตนี้เอาไปยี่สิบคะแนนเลยฮะ
Takes the three, and it's good.
เนี่ย จูฮอลิเดย์ส่งให้ยังยิงลงเลยแบงค์ ลูก้าบัฟปลอมมะเนี่ยส่งให้ยิงไม่ลงได้ยังไงฮะ ระวังมัน alley-oop ฮะ
Nice pick and roll.
แดงนะเว้ยแดงนะเว้ย
Great pass.
แล้วข้าง
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
นี่ฮะ สาม rebound contest อะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเท่เลยเป็นไง สามกาดฮะยังเอาเลย
That three-pointer landed like a bomb.
ว่ะ มี pump fake เห
The offense is moving up the court.
รอจัดไปฮะ เฮ้ยมีปั๊มมี pump fake เล่นได้ ไม่ต้องเล่นกับสกรีนก็ได้โอ้โหแล้วระวัง steal ฮะจังหวะนี้ยังไงฮะจูฮอลิเดย์
It's a steal.
steal ให้ฮะแล้วสกรีนให้ด้วยฮะแล้ว pop out ไปฮะแล้วหลุด นี่ฮะทำงานเป็นทีมฮะส่งมาส่งกลับไม่โกงฮะ
Great pass.
<laughs> ส่งผิดแล้วจูฮอลิเดย์สวยฮะเออ
Easy points look so ugly.
เฮ้ยเรา ส่งอย่างเดียวก็ได้ปะโลเปสมันเดินช้าเราส่งไปส่งมาก็ได้เนี่ยเราส่งกดส่งรัวๆยังได้เลยนะ เดี๋ยวก็หลุดฮะ อุ้ย
Two-handed jam for the score.
ทำไมนั่นมันดัง มันไม่ใช่แบรดลีย์บิลหรือเปล่าวะ
That was a successful pick and roll right there.
ส่งปั๊บ แล้ววิ่งเออส่งแล้ววิ่งเออแล้วส่งแล้ววิ่งแล้วจุกนะฮะจุกแล้วส่งปั๊บแล้ว
He makes the pass after faking the shot.
ส่ง เออแล้วยิงเลยฮะโคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
That three-pointer landed like a bomb.
เฮ้ยได้ ว่ะ ได้วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันโลเปสเดินช้า ได้ได้ฮะไปฮะโครงการผัดกันส่งให้ยิงเลย ไม่ลงฮะเพราะผมเมื่อกี้ผม
That's a missed shot.
ก็ยิงไม่ลงเหมือนกัน
He grabs the rebound with ease.
แล้วจูฮอลิเดย์ jump shoot สามคะแนนนี่ฮะโคตรแม่น
Where was the defense?
เลย
Somebody hit the snooze button.
เหลือสี่สิบวินาทีกดไปยี่สิบคะแนนแล้วฮะเอาจ้า
He passes. A forced shot,
กลับมาใช้มุก เดิมนะ alley-oop แล้วปั๊ม rebound ฮะ
and it hits the rim. Not a good shot. He finished that one up.
<laughs> กระโดด กระโดดนะพ่อเล่นกับลูก โลเปสบอกหวานเจี๊ยบเลยฮะ
That's a missed shot.
ผมรู้สึกว่าผมเป็น center ก็วันนี้แหละครับจากโลเปสอะ
Nice pick and roll.
โล
A double step back to create space.
โลเป สตัวเบลอ เลยฮะโอ้โหแล้วตามไม่ทันด้วย
He grabs the rebound with ease.
น่าสงสาร หื
This game went down perfect vision.
ม คะแนนหยุด หยุดที่ยี่สิบคะแนนมาสี่สิบวินาทีแล้ว
Nice assist. Great teamwork.
บิลมี baseline dunk level สามเหรออ๋อมันต้อง baseline dunk เว้ยเดี๋ยวลองดิ เฮ้ยลูก้า เฮ้ยระวังมึนหัวอุ้ยส่งสวย
He makes a quick step and blows by the defender.
แล้วบัฟจากลูก้าเมจิก ฮะมาฮะจูฮอลิเดย์กดไปฮะเก้าคะแนน
At the buzzer, good night.
แบงค์แบงค์ แอนเดรียนมาพิมพ์หาแบงค์อะ โอเคแอนเดรียน แบงค์ชื่อเขาชื่อเขาอ่านว่าแอนเดรียนมาสวัสดีครับไทม์สนามสวยจัง เอาไงไทม์ต้องกลับมาเล่นเปล่าดูคอมพี่สามกาดโคตรมันเลย พี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยพี่ว่างจากงานเยอะๆเลยนะสมมติวันนั้นว่างเยอะเนี่ยพี่จะทำเอ่อ tier list ดีหรือว่าจะทำคลิปสอนฮาร์เดนดี มันใช้เวลาทั้งสองอันเลยไง เห็นหลายคนอยากดู tier list ผมเล่นยานิส อาร์ สาม Euro Step Dunk โดนบล็อกเหลือจะเชื่อ เอ่อ Euro Step Dunk แรงบนบนโดนตบเป็นลูกเลยค่ะ
Players, get ready for tip-off.
โดนตบเป็นเป็นลูกอ่ะเขาไม่ Euro Step Dunk กันนะ มันโดนตบง่ายฮะ
The offense is moving up the court.
ใช้ สามโดนตบสองประมาณนี้
That was a successful pick and roll, a forced shot, and Embiid grabs the rebound.
โหแล้วเอ็มบีมันตัวใหญ่จังวะ
He fakes the shot and pass. This game went down to the wire.
จ้วงมัน เฮ้ยของใครมาเนี่ย <laughs> ของใครของแบงค์เห
Great.
รอเรียบร้อยเลยหลงตัวประกบเฉยเลย
The score of the game.
อย่าให้มันยิง ข้างเราตัวจี๊ดสามตัวอยู่แล้ว เราวิ่งไปฮะ drive back เตะปั๊บแล้วโดน
Not a good shot. He forced that.
<laughs> ส่งไม่ออกมันติดแดงเอามาเอามา เราสู้ได้สู้ได้ อย่าไปยอมต้องมีสักดอกที่เรา rebound ได้เจอสนุปปี้เหรอ โอ้โหไม่ทันนะ
That dunk almost shattered the backboard.
สนุปปี้ ในกินนม กินนมวันกี่ลิตรฮะเนี่ย ทำไมตัวใหญ่จังเลย
Nice pick and roll.
ข้างเราตัวเท่า ลูกแมว
He passes.
ไอเสียขลามนี่มันตามประกบดีเหมือนกันในตัวละครอ้าวแล้ว back step shoot wide open ไปดิแล้วเปิดสวยๆไปฮะ
That three-pointer landed like a bomb.
กดประกบค้างมันเดินทันได้ยังไงวะ ชุดเท่ชุดเป็นชุดแบบเออเสื้อหนาวอะ อ่าแล้วเหลืองฮะแล้วรีบ
Nice rebound.
<laughs> เสร็จเจอ ปาดหน้าฮะ
He steps back to create space.
เขาบอกมี pump fake ปื๊บ pump fake ปื๊ด แล้วซัดเลยฮะเดินไม่ทันสินะ
Perfect vision.
เดินไม่ทัน สินะเอ็มบีด
Nice assist. Great teamwork.
ฝันดีครับพระสิทธิ์ กดไลค์พี่ด้วยก่อนไป ใครเข้ามารบกวน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
He passes.
เซคลามันไม่เล่นเลยอะ
It hits the rim, but does. Embiid grabs the rebound.
จวงมัน
There's only a few seconds remaining.
ข้างนู้นอ่ะยิงได้ตลอด เวลา
They'll need to make a move soon.
อุ้ย
He fakes the shot and not a good shot.
เออ แล้วลูก้ามา ฮะ
He forced that one up.
มันไม่มี บี ที บีไอเนี่ยวะ
That was a successful pick and roll right there. He passes.
โคตรเท่โคตรอันตราย
That's a missed shot.
<laughs> ไม่ลงฮะโอ้โหแล้วลูก้าดังยัดเลยว่ะลงไปนอนกองกับพื้นเลยหมูปิ้ง
The offense is moving up the court.
เจอหมู ปิ้งแล้วเหรอ หมูปิ้งระวังลูก้าเล่นแรง
It's a steal.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย steal ได้ด้วยเหรอจูฮอลิเดย์ฮะ เฮ้ยมาว่ะจูฮอลิเดย์มาว่ะ ผมกด dominant skill ครับปั๊บ back step shoot ปึ๊บแซบ
That shot was off the mark.
อะไรวะเนี่ย
Embiid grabs the rebound.
เฮ้ย dominant skill มันมันบวก field goal ไม่ใช่หรอหรือว่าจำผิด วะ
Nice pick and roll.
back step shoot wide open ไม่ลงอะ
Great pass.
สวย
A forced shot, and it hits the rim.
แล้ว rebound ไม่ไหว จริงว่ะ โอเคฮะ
Embiid hits the shot for two points.
มันขย่ง ชูดได้เลยอะ สามตัวนั้นขายไม่ได้เหรอครับเอ่อยังไม่รู้เลยนะครับเขายังไม่ประกาศแบบแน่ชัดว่ามันขายไม่ได้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอเขาประกาศก่อนเฮ้ยเราลุม สกรีนแล้ววิ่งแยก
He makes a quick step
ป่ะแบบนัวๆอะไรเงี้ ยเออเนี่ยหลุดแล้วเห็นปะ
and blows by the defender. A double step back to create space.
อ่ะไม่ยิงด้วย
That three-pointer landed like a bomb.
ไม่ยิง ไม่ยิง เคลียร์ buff ก่อนเมื่อกี้มันมี buff ของลูก้าอยู่นะครับก็เคลียร์ buff ทิ้งก่อน เพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวช่วยนะครับถือว่าเอ่อ
Great pass.
จะไม่โกงกันแล้ว กันเออไม่ใช้ตัวช่วยอะไรเงี้ยเลี้ยงให้
Siakam hits the shot for two points.
buff มันหมดแล้วค่อยยิงดูฮอลิเดย์ฮะ
Perfect step back move.
ของจริง สกรีนแล้ววิ่ง เฮ้ยเซียคลามันตั้งใจปิดพี่มากมันกดประกบค้างอยู่เนี่ยดูดิ
This game went down to the wire.
อุ้ย อุ้ยงานเข้าฮะ
On the shot, he
อุ้ย
Embiid grabs the rebound.
อุ้ยอุ้ย โอเค
Forced shot. If this game went down to the wire.
เสียหายหมดเลย ได้อยู่ได้อยู่ จูฮอลิเดย์ meta สามการ์ดฮะนี่ฮะ steal ไปหนึ่ง ลูก้า rebound สามลูก พี่ตั้มอ่อนให้หน่อยก็ได้ไหนเจอกันอีกปะล่ะเจอกันอีกเดี๋ยวอ่อนให้มา เจอกันอีกกดหนึ่งให้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปเล่นตัวแบบ ตัวแปลกๆให้ สามซีอะไรอย่างเงี้ยเจอเหรอเอาอะไรอยากให้พี่เล่นอะไร เจออยากให้พี่เล่นอะไรขอมาพี่เล่นให้อะ พี่เล่นฮาริบาตันเลเจนด์ได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยได้ไหม ตัวนี้มันทำแต้มแทบไม่ได้เลย เดโรซาน เอาอะไรให้พี่เล่นอะไร ลุยเชตโฮมเกนแบลลี่บิลวะแบลลี่บิลแล้วกันเล่นไม่เป็นด้วยจำ skill ไม่ได้ ตัวใหม่โอเคอ่ะมา ไปสามกาดให้เลยอ่ะเนี่ย ทุกคนนะพี่ๆทุกคนเขาพร้อมใจจะโยนให้แล้วอ่ะสามโอเคนะคอมนี้ได้อยู่มีลูก้ามีจูฮอลิเดย์มีแบลลี่บิลอ่ะ โอเคนะ อ่อนให้แค่ตัวละครนะเว้ยฝีมือเล่นกันเต็มที่นะคริสพอลเล่นไหวไหมครับผม
All the players are ready.
เอ่อคริส พอลเนี่ยมันเป็นตัว
Get ready for the game to begin.
buff ส่งอ่ะคือส่งไปแล้วเพื่อนไดดังโหดอ่ะคือมันเป็นตัวแบบ
The offense is moving up the court.
ปล่อยบอลลองอะฮะ มันไม่ใช่ปล่อยบอลหลัก ถ้าเล่นคริสพอลมัน ต้องเล่นคู่พวกยันนิสอะไรพวกเนี้ย
Great pass.
ส่งไปแล้วเพื่อนไดดังเลบอน เจมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สองกาดอ่าสองทำแต้มอย่างเช่นไ
Nice pick and roll. How did Tatum pull that off?
ปคู่ ไซออนไปคู่เอ่อแอนท์แมนจามอแลนที่มันตัวดังอ่ะได้หมดอ่ะ
Unbelievable.
เฮ้ยทำไมเราโดน เอ ดี ปิดวะ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะโดนไม่ได้
Where was the defense?
<laughs> โดนไม่ได้
Somebody hit the snooze button.
แต่แบรดลีย์บิลเนี่ยน่าสนใจนะเว้ยสำหรับคน
A double step back to create space.
ที่เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอ่ะคือกด skill ไม่ค่อยเก่งอ่ะแบ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
รดลีย์บิลมันจะตอบโจทย์เว้ยเล่นกับสกรีน นะ มันจะโหดเลยฮะ ใครก็ได้ตัดมือไอ้
Not a good shot.
หนุ่มจูฮอลิเดย์ทิ้งให้หน่อยฮะ
He forced that one.
มันเดินเดินอยู่มัน ตัดเลยฮะ
He passes. That was a successful pick and roll right.
เต็มมือเลย ฮะ
Tatum hits the shot for two points.
เราสามกาดฮะวอ สกรีนไปหนึ่งลุมสกรีนแล้ววิ่งแยกฮะนี่ฮะส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาแล้วส่งปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วสกรีนปั๊บแล้วหลุดเลยฮะเอาไม่หลุดหรอวะโอ้ ลงนะฮะ
Mid-range jumper goes in.
stack มีตั้งแต่เมื่อวาน ทำไมมันยิงลงวะ moderate ไม่ต้องห่วงเกมรับบอกเลยว่าสบายฮะเออ แดงไปดิ
Tatum grabs the rebound.
จ้วง
A double step back to create space.
แล้วแดงนะ ฮะ
This game went down to the wire.
rebound มาว่ะแบรดลีย์บิลฮะ วิส่งไม่ติดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสวยโอ้โห แล้วยืนจุ่มอยู่สวยเลยฮะ
Great pass. That three-pointer landed like a bomb.
เป็นไง มันเป็น แผนมันเป็นแผน โอ้เมื่อกี้ส่งไม่ติดถ้าส่งติดเท่เลยอ่ะ มันติดแดงไม่ส่งให้วิ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
my bad my bad ไม่ได้สอนให้
Nice pick and roll.
จะเหลี่ยมจะเหลี่ยมจะเหลี่ยม
He makes the pass after faking the shot. A forced shot, and it hits the rim.
เอ้ยเอ้ ยเอ้ยโอ้โหแล้วได้บอลอยู่ได้บอลอยู่ได้ บอลอยู่ส่งลุดลุดโอ้โหแล้วได้เว้ยโอ้โหแล้วจูฮอลิเดย์
He passes. Takes the three, and it's good.
มันเอาจนได้ฮะ
The offense is moving up the court.
ไซออน อาร์ ห้า ขึ้นไปเล่นได้ใช่ครับ อาร์ หก แข็งแกร่งเลยฮะ อาร์ หก นี่ชนกับพวกเอ่อ power เก่งๆได้ฮะ แต่ถ้าเจอ เอ ดี ยานิ สโหดๆ
A dunk from Anthony Davis for two points.
เข้มๆปี๊ดๆเลยอะไซออนก็ต้องเหลี่ยมเยอะนิดนึงถ้าเหลี่ยมน้อยก็หัวบวมอะ
That was a successful pick and roll right there.
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
Great pass. He fakes the shot and passes. There's only a few seconds remain.
มาเฟกกันฝ่ายปะ
A double step back to create space.
มีเว้ย
Oh, he hijacked that shot.
มัน
What a block.
มันตบมันเข้ามาตบจากไหนวะเนี่ย จะโชว์ side step ใต้แป้นซะหน่อย โอ้ โห moderate ลงอีก
Tatum hits the shot for two points. Perfect step back move.
วิ่งมาสกรีนแล้ววิ่งแยกหรือวิ่งแบบสกรีนแล้ว ค่อย pop out กันอ่ะ
Great pass. Not a good shot.
สวยฮะ
He forced that one up.
ซับเล่นวอลเล่นเล่นแบบสกรีนแล้ววิ่งแยกสกรีนแล้ววิ่งแยกผัดกันสกรีนแล้ววิ่งแยกอ่ะ
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
รัวๆดีกว่า มันเล่น isolation ไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามมันเป็นตัวเกมรับหมดเลย
That's a missed shot.
แล้วไม่ลงฮะลูก้ามาว่ะ
Nice pick and roll.
<laughs> เรียบร้อยฮะโอ้โห
Takes a nimble stride and lands the shot.
เรียบร้อยเลยช็อตเกม พลิกฮะ เอออย่างเงี้ยนัวๆอย่างเงี้ยมันตามไม่ทันหรอก พวกเนี้ยมันเดินช้าแต่ว่าเกมรับมันแน่นไง
Great pass. A forced shot,
ตัวละครเกม โอ้โหแล้วจูฮอลิเดย์ rebound ฮะเรียบร้อยเลย
and he grabs the rebound with ease.
ฮะปั๊บ หลอก หลอกเออเรียบร้อยฮะ
This game went down to the wire.
เนี่ย โอ้โหแล้วหลุดเลยฮะแล้ว back step อีกเหรอมันไม่ไกลแล้วเหรอ
That shot was off the mark.
เมื่อกี้มันไม่ไกลพอหรอวอ คือ
This game went down to the wire.
ลู ก้าจ่ายมาวอเหยียบเส้นสามอยู่มันยังไม่ไกลฮะ back step ไปครึ่งสนามเลย ลูก้าเมจิ พี่ช่วยได้แค่นี้นะเว้ยอาร์ตี้ พี่เล่นสามกาดสามกาดตัวใหม่ให้แล้วเนี่ย stream มันสคริปต์เหรอเน็ตนายไม่พอหรือเปล่า เก่งนะเว้ยแบลลี่บิลอะ side step เหมือนบูเกอร์เลยจังหวะ side step ทำได้ดีเล่นกับสกรีนเนี่ยคือได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ว่ามันแม่นหรือเปล่า
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel